I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงสะดุ้งเฮือบแน่นอนแล้วนะครับเจมส์เพียร์สยืนยันโอซานคาบักจะพลาดในศึกแดงเดือดหลังจากที่โอซานคาบักนะครับมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงก่อนเกมที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยไม่มีชื่อเขาแม้กระทั่งเป็นชื่อตัวสำรองนะครับซึ่งล่าสุดเจมส์เพียร์สนั้นก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าในศึกแดงเดือดในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้จะไม่มีโอซานคาบักเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับและก็ไม่ได้ลงซ้อมกับทีมมาหนึ่งอาทิตย์แน่นอนนะครับจะไม่มีโอซานคาบักในนัดแดงเดือดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับโดยคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าหากไม่มีโอซานคาบักในนัดแดงเดือดก็จะเป็นหน้าที่ของฟาบิโออาจจะได้ยืนจับคู่กับนัทฟิลิปนะครับหรือไม่ก็ลีชวิลเลียมจะได้ทำหน้าที่นั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องซื้อใจบอสแล้วนะครับว่าในการขาดโอซานคาบักจะจับใครไปลงเล่นก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังรอผลตรวจอย่างละเอียดสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็อาจจะพลาดในศึกแดงเดือดเหมือนกันรอลุ้นกันนะครับว่าจะพลาดหรือเปล่าสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ เคอร์ติส โจนส์ดาวรุ่งผู้จะก้าวขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างของจอร์จิโอ วานเนดุม ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับว่าจอร์จิโอ วานเนดุมจะไม่อยู่กับลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้และหลายสื่อก็เห็นตรงกันนะครับว่าจุดหมายปลายทางของไวนัลดุม ก็คือบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนที่มีโรนัลด์ คูมันอดีตผู้จัดการทีมอัศวินสีส้มคุมทีมอยู่นั่นเองซีดุมนะครับนั้นตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่าหงแดงพร้อมปล่อยตัวออกจากทีมด้วยราคา สามสิบ ล้านปอนด์ในขณะที่พวกเขากำลังที่จะดึงตัวติเอโก อาคันตาราจากไบเยิร์นมิวนิกเข้ามาแทน แต่สุดท้ายข่าวก็เป็นจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับโดยติเอโก อาคันตาราได้ย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์จริงแต่วานเนดุมยังไม่ได้ย้ายไปไหนยังคงอยู่ค้าแข่งกับหงแดงต่อไปซึ่งก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่นักเตะใหม่เสริมทัพและสามารถเก็บตัวหลักเอาไว้กับทีมต่อไปในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสให้กับสโมสรได้มีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะต่อไปด้วยอย่างไรก็ตามมีการพูดคุยระหว่างกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์และสโมสรก็ไม่ประสบความสำเร็จนักเตะต้องการเซ็นสัญญาสามปีและค่าเหนื่อยระดับแสนปอนด์แต่ทีมให้ได้เพียงแค่สองปีซึ่งแม้จะมีการยื้อกันไปยื้อกันมาเมื่อล่วงเลยเข้าสู่ปีใหม่ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้วว่าสตาร์นักเตะในวัยสามสิบปีเจนี่ ไวนัลดุมเตรียมเก็บข้าวของย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนจากนั้นมาปฏิบัติการตามหาตัวแทนไวนัลดุมจึงเกิดขึ้นโดยลิเวอร์พูลมีข่าวให้ความสนใจนักเตะทั้งในลีกและนอกลีกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นซันเดอร์เบิร์กจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้วอิฟบิสุมาครอมไบเดนโลเรนโซเปเยกรินีจากโรม่าและโฟเรนนอยเฮาส์จากโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัค และยังมีสตาร์ดังหลายรายที่ถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลไม่เว้นแต่ละวัน แต่หากพิจารณาให้ดีนะฮะการหาตัวแทนของกองกลางอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ในช่วงวิกฤตการเงินท่ามกลางสถานการณ์โควิดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนอย่างน้อยลิเวอร์พูลจะต้องมีเงินประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของนักเตะเหล่านั้นถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็คงไม่ใช่เรื่องเหลือบากกว่าแรงแต่สถานการณ์นี้มันต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นการหันกลับมาดูทรัพยากรที่มีอยู่ในมือก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียหาย The Athletic สื่อชื่อใหญ่ในเมืองผู้ดีเพิ่งจะออกมาให้ข่าวเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนว่าเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานอาจจะลองให้เจ้าหนูเคอร์ติส โจนส์กองกลางดาวรุ่งที่ฤดูกาลนี้ได้ขึ้นมาโชว์ฟอร์มภายในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดง มาแทนที่จินี่ วานเดดุมในซีซั่นหน้าโดยนายใหญ่ชาวเยอรมันมอบความไว้วางใจให้กับเคอร์ติส โจนส์มากขึ้นจากซีซั่นก่อนที่ได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปแค่หกเกมโดยเป็นตัวสำรองไปห้านัดแต่มาฤดูกาลนี้เจ้าตัวถูกส่งลงสนามถึงยี่สิบสองนัดและลงเล่นในฐานะตัวสำรองถึงสิบนัดและรวมทุกรายการรวมทั้งรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพ คาราบาวคัพเขาได้โอกาสลงเล่นถึงสามสิบเอ็ดเกมยิงไปสี่ประตูและสี่แอสซิสต์ ด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบปีการได้ลงเล่นให้กับทีมระดับท็อปซิกแบบนี้ถือว่าฝีเท้าไม่ธรรมดาและยิ่งอยู่ในมือของเจอร์เก้นคล็อปยิ่งมีความเป็นไปได้ว่าเคอร์ติส โจนส์จะได้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆช่องว่างที่วานดุมทิ้งเอาไว้ในแดนกลางนั้นใช่ว่าเจ้าตัวจะไม่เคยเข้าไปสัมผัสยามใดที่รุ่นพี่ไม่สามารถลงสนามได้ก็เป็นกองกลางดาวรุ่งรายนี้แหละที่ถูกส่งลงสนามในแผงมิดฟิลด์โดยเฉพาะในช่วงกลางฤดูกาลที่ทีมมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายเขาก็มักจะถูกส่งลงสนามและยังได้รับคำชมจากทั้งสื่อและแฟนบอลอยู่บ่อยครั้งสตาร์ทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมีทุกอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการทั้งเรื่องความขยันความเร็วความดุดันและการเพรสซิ่งและบีบคู่ต่อสู้แต่เจ้าตัวจะดูแตกต่างจากไวนัลดุมตรงที่มีแววในการสร้างสรรค์เกมและการยิงจากแถวสองคล้ายๆกับสตีเวน เจอราร์ดตำนานกองกลางของลิเวอร์พูล สื่อดังกล่าวเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปมองเคอร์ติส โจนส์ในฐานะนักเตะแห่งอนาคตของทีมไม่งั้นเขาคงไม่จับนักเตะต่อสัญญายาวห้าปีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและซีซั่นหน้าคงจะได้เป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งสำคัญว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ในแดนกลางได้ดีขนาดไหนบางทีลิเวอร์พูลอาจไม่ต้องไปเสียเงินสักกระปอนเดียวเพื่อตามหาตัวแทนจินี่ วานเดดุมในเมื่อพวกเขามีเพชรที่รอวันเจียระไนอยู่ในมือทั้งคน ล็อบบี้ฟาวเลอร์ไม่แปลกใจเลยถ้าหากเจเคจะทาบวัชกินเข้ารังหงส์ ล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอดีตดาวยิงขวัญใจของหงส์แดงลิเวอร์พูล บอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยนะครับถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปจะไปทาบทามโอลี่วัชกินก่อนหน้าฟอร์มฮอตของแอสตันวิลล่ามาเสริมเกมรุก ฟาวเลอร์แสดงความคิดเห็นถึงดาวยิงวัยเบญจเพสเจ้าของผลงาน สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ให้กับสโมสรแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ ผมมองไปที่เขา ผมเห็นกองหน้าที่พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมทำงาน และในความเป็นจริงตั้งแต่ปีก่อนผมก็ได้จับตาดูสถานการณ์การทำงานอันยอดเยี่ยมของเขามาแล้ว และดีนสมิธในยาอาร์เซนอลพูดเอาไว้ว่าเขาคือกองหน้าตัวกลางที่ pressing ได้ดีที่สุดในลีกฟาวเลอร์แสดงความคิดเห็นในเดอะมิเรอร์ สำหรับผมนั้นนะครับวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทีมระดับแนวหน้าต้องการเลยเลยครับกองหน้าที่มีบทบาทในการ pressing อย่างจริงจังแมนซิตี้ลิเวอร์พูลยูไนเต็ดและเชลซีพวกเขาทั้งหมดต้องการกองหน้าที่ pressing ด้วยพลังงานและความชันฉลาด สามารถทำงานได้มากกว่ากองหน้าเลยทีเดียว แน่นอนพวกเขาต้องการคนที่ทำประตูได้ดีอีกด้วย แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำประตูอย่างเดียว มันมากกว่านั้น ลองดูโรเบโตเฟอร์มิโนที่ลิเวอร์พูลดูสิ ลองดูซิตี้ที่ไม่ได้มีหมายเลขเก้าแบบจริงๆจังๆ รวมถึงเชลซียังยึดติดกับติโมแวร์เนอร์ ผมไม่ได้พยายามขายวัสกินนะ จริงๆนะแฟนวิลล่า แต่เขาพัฒนาขึ้นในทุกๆ ครั้ง และผมสามารถเห็นเขาทำมันได้อีกครั้ง การก้าวไปสู่ระดับแนวหน้าสุดๆ ถ้าเขาสามารถรักษาแนวทางการทำงานของเขา ทัศนคติและจิตใจที่แน่วแน่ แต่ที่น่าสนใจคือเจอร์เก้นคล็อปเคยชื่นชมเขาด้วยตนเองเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน มันแสดงให้เห็นถึงว่าใครบางคนที่เห็นในความสามารถในการ pressing ของเขา สถิติมันก็บ่งชัดด้วยว่าเขาทำได้ดีภายใต้การทำงานกับผู้จัดการทีมแบบนั้น และเชื่อผมสิสโมสรอย่างซิตี้และลิเวอร์พูลโดยด้วยแผนกวิเคราะห์ขนาดใหญ่ของพวกเขา แน่ใจได้ว่าพวกเขาได้เรียกดูสถิติเหล่านั้นหลายต่อหลายครั้งไปแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ